ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับ ในการกดลิงก์เพื่อที่จะเข้าไปทัก สั่งซื้อสินค้านะครับ วิดีโอล่าสุดที่เราดูนะครับ สมมติว่าลูกค้าชอบตัวนี้ นะครับ ถ้ากดคำว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ได้เลย แล้วกดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็จะมีลิงก์ LINE นะครับ ลิงก์เพจ แล้วก็ลิงก์ดูสินค้าอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักมาสั่งซื้อสินค้ากันได้นะครับผมส่วนอื่นๆก็มันจะมีอัปเดตอารมณ์อะไรอะไรบ้างนะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตเลย เพราะว่า ไม่มีเวลาจริงๆนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาดูกันได้และดูสินค้าเผื่อมีตัวไหนลงไว้แล้วนะครับ และยังไม่รีวิวก็มีท่านจะได้รู้ก่อนคนอื่นนะครับผม โอเค ต่อไปก็ดูคลิปรีวิว
โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว WE Hi-Capa 5.1K นะครับ ที่ราคาตัวเนี้ยผมบอกเลยว่า คุ้มนะครับทำไมผมบอกว่าคุ้ม เหมือนท่านซื้อปืน ในราคามือหนึ่งที่มีของแต่ง ถือว่าราคาดีมากนะครับ เหมือนซื้อปืนแถมของแต่งเลยอันเนี้ยเนี่ยเพราะมือหนึ่งตัวนี้มันจะเท่าไหร่นะ ประมาณ 3,000 3,600ป่ะ ตอนนี้แพงกว่ามือหนึ่ง300นะครับทำไมแพงกว่ามือหนึ่ง300เพราะว่า มีเดิมอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับใช้คำว่ามีเดิมอยู่ไม่กี่ชิ้น นะ อ่ะมาเปิดกล่องกันตัวนี้3,900พร้อมเล่น4,200ฟรีค่าส่งนะครับ เปิดกล่องมาก็มี ตัวปืนนะครับ magazine นะครับ magazine เป็นของ โตเกียวมารินะครับผม นะ อ่ะนะครับ นี่เลยโตเกียวมาริ Made in Japan นะครับแม็กมารุนะฉีดซิลิโคนป้าย อ้าว นะครับ ตัวปืนเนี่ยผมล้างไปแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะผมถ่ายแล้วรอบหนึ่งแล้ว ไมค์เสียงมันตัดนะครับ ไม่รู้เป็นที่อะไรอีกแล้วโทรศัพท์ผมนะครับ ก็เลยต้องถ่ายใหม่ก็เลยล้างไปแล้วนะครับตอนนี้เปิดราคาที่ 3,900พร้อมเล่น 4,200ทำไมราคาสูงขนาดนั้นนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูภายนอกก่อนเลยสภาพก็เป็นของเฟรมกลางนะครับคันแขวนสไลด์ safe หลังอ่อนยังเดิมอยู่นะครับ แล้วก็มีที่เปลี่ยนก็คือ โครงล่าง STI นะครับ STI มันอยู่ที่ประมาณ มือหนึ่งน่าจะประมาณ 550-600 นะครับ อ่ะผมรวมแค่อันนี้ผมจะรวมแค่ของแต่งอย่างเดียวนะ ของแต่งอย่างเดียวนะครับผม ตัวเฟรมล่างนะครับอยู่ที่ 550 นะครับ STI นะครับผมภายนอกก็มีเท่านี้ 1 อย่างที่เราเห็นอย่างหนึ่งก็คือไกนี่จะของไฟ KU สามารถปรับตั้งได้นะครับ ประมาณ 550 นะครับผม ไม่แน่ใจว่าไฟ KU มันจะผมมองผ่านๆด้วยของไฟ KU นะครับ อ่ะดูระบบกัน นกอีกนกสับสีทองน่าจะไฟ KU น่าจะประมาณทั้ง600 650นะครับตีไป 650 ไปแพงสุดไปเลยนะครับ1,750นะครับผมดูระบบ safe กด safe หลังอ่อนกับหลังอ่อนใช้ได้นะครับ ดูข้างในกันนะครับ ปึ๊บถอดมา ด้านในนะครับอันนี้ผมล้างแล้วลงจระบีขาวไปแล้วนะครับเอ้ยซิลิโคนเหลวเข้มข้นไปแล้วนะครับ แกน guide rod สีทองน่าจะไฟ KU นะครับ น่าจะประมาณ 400-500 แถวๆเนี้ยประมาณ500ไปนะครับ ปุ๊บ นี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับบูทลอง guide rod นะครับผม ตัวนี้ประมาณ250 บาทนะครับ2,500 ละนะ มีอะไรอีก ออกมานะครับ ปึ๊บ ท่อนอก 5KU นะครับตัวนี้รู้สึกจะ950มั้งหรือ900 900มั้งนะครับประมาณ900นะครับเป็น CNC อลูมิเนียมนะครับอันนี้ก็ CNC อลูทั้ง2ชิ้นเลยนะครับ อันดับต่อไปนะครับผมอะไรอีก Hammer Pad นะครับดูจากงานแล้วน่าจะของลูกี้อันนี้200นะครับ3,600ละนะครับ ลูกสูบแดงนะครับเหมือนจะหาซื้อยากแล้วด้วยราคาลูกสูบแดงเหมือนจะเท่าไหร่อ่ะ2เอ้ยไม่200 450มั้งนะครับหรือ350ไม่แน่ใจนะเพราะแต่มีร้านหนึ่งอ่ะ450แต่ร้าน350อ่ะส่วนของจะหมดไปแล้วตีไป450เอาร้านมีของ 4,050 บาทนะครับ นะล้างใหม่สักหน่อย นะครับ เพราะเหมือนสไลด์บนผมยังไม่ล้างใช่ด้วยเพราะผมดูเหมือนมันเลอะๆผิดปกตินะครับ ราคาแค่ของแต่งไม่รวมปืนนะครับ 4,050 บาทเอ้าลืมอีกหนึ่งชิ้นปัดโท นะครับท่อนอกเป็นไอท่อในเดิมเป็นท่อในเดิมนะครับยางเดิมแต่ เรือนนะครับเป็นของอลูมิเนียม คาร์ไบนะครับฟอร์มาลุยไฮคาปากาดเดอร์รู้สึกจะ650นะครับผม650นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ 4,700 กับปืนตัวนี้ราคา 3,900 พร้อมเล่น 3,200 เอ้ย 4,200 ฟรีค่าส่ง เหมือนท่านซื้อของแต่งและได้ body ปืนกับแม็ก <laughs> คุ้มไหม นะครับ คุ้มนะไม่ต้องไปแต่งเองนะครับแต่สภาพตัวปืนก็ ผ่านสงครามมาอยู่นะครับก็ผ่านสงครามมาอยู่นะครับ ก็ตามชื่อคลิปครับ WE Hi-Capa 5.1K Custom นะครับโอ้แทบไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเดิมเลยนะฮะ หยอดไปหน่อยนะครับจะบีเหลวนะครับผม รอบแรกกล้องตัดนะขออภัย ไม่ได้ผมถ่ายใหม่ นั่นแหละนะครับทาจระบีเหลวแล้วนะครับใส่กลับเข้าไปเลย นะครับผมปึ๊บ ใครได้ตัวนี้ไปเหมือนซื้อของแต่งแถม body ปืนนะครับ แต่สภาพมันอาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่นะ เนี่ยแค่ของแต่งที่อยู่ในปืนเนี้ย 4,700 แล้วนะครับ ใครได้ไปก็คุ้ม เพราะว่าถ้าเกิดท่านขึ้นจาก ถ้านับเป็นขึ้นจาก WE เนี่ย ตัวนี้มันจะประมาณ 3,600 นะครับ 3,600 36 37 38 38 3,800 นะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ 4 5 6 7 7,000 นะครับ 7,000 บวกกับอีก 8,000 ตีไปตัวนี้ประมาณ 8,000 กว่าบาท แต่ตัวนี้ผมขาย 3,900 นะครับ ถ้าขึ้นจากมือหนึ่งนะ แต่ถามว่าสภาพเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่า สไลด์มีรอยตามการใช้งานค่อนข้างเยอะ เฟรมกลางก็มีพอสมควรนะครับ ระบบร้อยนะไม่มีปัญหานะครับเนี่ยอารมณ์เหมือนท่านจะซื้อไปก็แยกของแต่งไปใส่ปืนท่านยังได้เลยนะครับ แต่ยิงดีนะยิงดีตัวนี้ แต่แม่นไหมก็ผมว่าพอใช้ได้นะตอนผม test นะครับ แต่ว่า นั่นแหละแล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็สวยนะครับผม คืออันเนี้ยเหมือนซื้อปืนได้ของแต่งนะ <laughs> ได้ซื้อของแต่งได้ body ปืนนะครับ คุ้มเขาได้ไปคุ้มนะครับ แต่ว่าถ้ารับสภาพได้ก็โอเคนะรับสภาพได้ก็โอเคเพราะข้างในก็มีรอยตามการใช้งานมาค่อนข้างหนักเฟรมกลางนะครับ เพราะว่าบางทีด้วยความที่คนแบบแต่งให้มันเบาขึ้นเวลา recoil มันจะนุ่มแล้วก็ smooth ผมว่าลองยิงก็ smooth ดีนะ แล้วก็ พวกรอยข้างในก็มีเยอะพอสมควรก็อย่างที่บอกแล้วว่าตัวนี้ค่อนข้างคุ้มใครได้ไปนะครับ สภาพจะภายนอกอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ข้างในจะมีรอยยิงมาค่อนข้างหนัก แต่ได้ของแต่งไปก็คุ้มแล้วนะครับ <laughs> นะโอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับ มาทดสอบยิงเจ้าตัว WE Hi-Capa นะครับผม ตัวเนี้ย จะบอก WE ก็ไม่ถูกแทบจะไม่มีอะไรเป็น WE แล้วนะ <laughs> นะครับ อ่ะโอเคมาอัดแก๊สนะครับ แก๊สที่ผมใช้ก็เป็น 12 kg นะครับผม top แก๊สเหมือนเดิมนะครับ อากาศเย็นๆแบบนี้ต้อง 12 kg เท่านั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ใส่บุตรนะครับ บุตรที่ผมใช้ว่าความแรงนะครับผมก็คือลูก 0.20 นะครับ ใส่4นัดนะครับ บุตรที่ใช้ test ความแม่นยำก็คือลูก 0.25 นะครับ เพราะลูก 25 ยิงสนุกกว่านะครับผม อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ แต่ส่วนใหญ่สนามก็จะใช้ลูก 20 เป็นมาตรฐานนะครับ ถ้ายิงเล่น 25 ก็ถือว่ายังไม่ได้น้ำหนักเกินนะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ วัดความแรงนะครับ ตัวนี้เหมือนซื้อของแต่งทั้งตัวนะครับ เหมือนซื้อของแต่งแถมปืนอะ <laughs> แถมเป็นตัวปืนนะครับ คุ้มตัวนี้ ไปมาความแรงนะครับ ไม่ขึ้น363 369 363ความแรงอยู่ที่ประมาณ330นะครับผม330ถือว่าความแรงค่อนข้างเยอะนะครับผมนะความแรงค่อนข้างเยอะนะโอเคต่อไปก็ ดูความแม่นยำกันนะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะโดยประมาณ15เมตรนะครับกด safe นะครับ ทดสอบยิงนะครับผม ต้องยิงเช็คระยะกันนิดนึงนะ <laughs> โอเคระยะ15เมตรถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคมาเป้า10เซนและ20เซนนะครับระยะโดยประมาณ10เมตรนะครับผม10 เมตรสบายๆนะครับ โอเคไหมยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างตัวปืนไม่มีปัญหานะครับตัวนี้นะครับ ใครไม่เคยยิง recoil หนักๆบอกเลยว่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ recoil หนักพอสมควรนะครับหนักกว่าตัว WE Standard ทั่วไปเล็กน้อยซึ่งถ้าใครไม่ชินในการคุมปืนนะครับก็อาจจะถีบหนักนิดนึงนะครับผมก็อาจจะมีตกใจบ้างนะครับเพราะว่า recoil เขาหนักกว่า WE Standard นะครับแต่ใครได้ไปก็เหมือนซื้อปืนแถมของแต่งนะฮะเพราะว่าแทบจะไม่มีอะไรเดิมเลย ใครได้ไปคุ้มนะตัวนี้นะครับอ่ะอันดับต่อไปครับหลังจากยิงเสร็จแล้วนะครับผม เอาแม็กออกก่อน แก๊สในแม็กเราคาได้เลยนะครับไม่ต้องเอาออกนะครับผมก็เราสามารถที่จะคาได้เลยนะครับ อันดับต่อไปนะครับผมดึงสไลด์ถอยหลังลง ดึงแล้วมันติดแบบนี้เนื่องจากอะไรครับสปริง ไอ้สปริงสองตัวเนี้ยที่อยู่ระหว่างตัว บังคับ safe กับบังคับคันแขวนสไลด์มันแข็งนะครับแล้วพอมันขูดมากๆไอ้ตัวเข็บไอ้ตัวหมุดเนี่ยมันไปถูไอ้ตัวเนี้ยเยอะทำให้เวลามันจกปุ๊บมันจกเข้าเนื้อนะครับแต่ถ้าเป็นปืนใหม่ส่วนใหญ่สปริงจะแข็งแต่ถ้าปืนนานๆแล้วส่วนใหญ่จะเป็นจากอาการนี้นะครับแต่ถามว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมก็ไม่ครับมันไม่ได้เป็นจุดสำคัญมากนะครับแต่ถ้ามันไม่เอาลงแบบเนี้ย เราก็ใช้วิธีการกด ดันกดปล่อย ลั่นไกนะครับทำวิธีนี้นะการที่เราดึงคันแขวนหรือตบคันแขวนสไลด์บ่อยๆเนี่ยอาการปัญหาเลยที่ตามมาก็คือตัวขาเตะตัวนี้ เนี่ยอันเนี้ยเริ่มมีรอยเป็นมนๆด้านล่างแล้วนะครับเกิดจากที่เราใช้ตบคันแขวนสไลด์บ่อยๆใช้วิธีการปลดคันแขวนนะครับ ถ้าเราปลดบ่อยๆปุ๊บมันถูมันกินเนื้อนะครับผมแนะนำว่าให้ใช้วิธีการ ดึงสไลด์ถอยหลังเอานะครับแต่ถ้าแบบเป็นนักแข่งนะส่วนใหญ่เขาจะไม่เล่นจนลูกหมดสไลด์ค้างอยู่แล้วแต่ถ้าบางคนเล่นแบบไม่ซีเรียสเขาก็ตบลงไปเลยพอไปเสร็จแล้วส่วนใหญ่เขาก็ยิงลูกไม่ค่อยหมด นะครับ นั่นแหละก็ประมาณนี้ ก็แก๊สในแม็กก็คาได้เลยเนาะนะครับส่วนตัวปืนนะครับย้ำทุกครั้งว่าการเล่นบีบีกันสรุปสุดท้ายแล้วท่านก็ต้องทำความสะอาดล้างทำความสะอาด บ่อยๆไม่ใช่ก็บ่อยๆใช้คำว่า ถ้ามีโอกาส ก่อนจะยิงถอดสไลด์เช็คว่าน้ำมันแห้งหรือยังถ้าแห้งแล้วล้างครับ หรือไม่ก็ฉีดซิลิโคนลงไปบ้างแต่ถ้าจะล้างก็แนะนำว่าประมาณสัก มันก็บอกยากเนาะดูแล้วความสกปรกแล้วกันนะครับถ้าเราถอดสไลด์แล้วเอามือลูดแล้วเป็นแบบดำแบบดำแบบแห้งด้วยมีฝุ่นด้วยอันนั้นนะควรจะล้างส่วนถ้าเป็นบีบีกันเก่าแล้วเก็บไว้นานแล้วเอามายิงเลยก็ไม่ควรนะครับควรที่จะฉีดน้ำมันซิลิโคนก่อนฉีดให้ชุ่มฉีดให้เปียกแล้วค่อย มาทดสอบยิงนะครับแล้วก็เช็ดน้ำมันส่วนเกินให้เรียบร้อยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละ ดูแลถูกกว่าซ่อมเสมอนะครับบีบีกันราคามันไม่ได้ถูกนะเราก็ต้องเล่นให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุดนะครับบีบีกันไม่ใช่ว่ามันจะไม่พังไม่ว่าจะถูกหรือแพงแค่ไหนสุดท้ายก็พังแต่อยู่ว่าเราจะดูแลมันยังไงให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุดนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกัน ฉะเชิงเทราและ BK Airsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ